แล้วในการที่มาสอนกันตัวต่อตัวเนี่ย ไม่ใช่ว่า ครูมาสอนที่โรงเรียนแล้วก็สอนกันเป็นตัวต่อตัวที่โรงเรียนต้องมีการตามไปหาถึงบ้าน ยิ่งโบราณลงไปอีกยิ่งต้องไปรับใช้ที่บ้านเลยทีเดียวบางคนต้องไปตักน้ำตำข้าวจ่ายตลาดโขลกน้ำพริก นะฮะ แต่ท่านเจ้าคุณนี่ก็สมัยใหม่ขึ้นมาแล้วในขณะนี้ ผมคิดว่าผมอยากจะคุยกับอาจารย์เฉลิมม่วงแพรศรีก่อนเพื่อนเลยนะฮะ เพราะว่าอาจารย์เริ่มต้นเป็นลูกศิษย์ก่อนอาจารย์อุดมนะฮะ ใช่ไหมฮะแล้วก็ก่อนคุณสิริพันธ์ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นอาจารย์ช่วยกรุณาเล่านะฮะว่า ได้ไปพบท่าน เมื่อไหร่พศเท่าไหร่ประมาณไหนแล้วก็ตอนนั้นสภาพ ในการติดต่อกับท่านเป็นอย่างไรแล้วก็เล่าถึงวิธีการสอนด้วยครับ
สวัสดีครับ <coughs> สมัยก่อนนู้น การที่จะ ไปหาครูดนตรีสักคนนี่เป็นเรื่องยากมากนะครับ ผมยัง เคย คือ ที่จะมาเป็นลูกศิษย์ท่านเนี่ยผมผมแบ่งในตัวผมเนี่ยเป็นเป็นสามเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งคือได้ทราบกิตติศัพท์ท่านก่อน แต่ว่าไม่มีใครที่จะพามาหาท่าน ซึ่งเป็นเป็นความเจ็บปวดของคนสมัยนั้นที่ว่าเข้าหาผู้ใหญ่เนี่ยไม่ใช่เดินเข้าไปหาเองแบบแบบปัจจุบัน ก่อนที่ผมจะมาเรียนซอกับท่านนี่ได้เป็นลูกศิษย์ครูองค์การกลีบชื่นฮะไปเรียนซอกับท่าน เสร็จแล้วไอ้ความที่อยากจะเป็นลูกศิษย์ท่านเนี่ย นึกในใจว่าแหมถ้า พบท่านตามถนนท่านหกล้มหกเริ่มอะไรจะรีบเข้าไปประคองไปอะไรแล้วก็ ฝากเนื้อฝากตัวนึกในใจนะสร้างเรื่องไปกว่าจะได้ จน นี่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 ก่อนก่อนพบท่านนะฮะแล้วก็พอดี ตอนที่ผมเรียนซอเนี่ยเอาตังใส่กระปุกแล้วไปทุบที่ร้านดุยบันซื้อซอด้วงมาเรียน ก็คุยกับพี่เปี่ยมศรีพี่เปี่ยมศรีเนี่ยก็เคยมาเรียนซอสำสายกับท่านแล้วก็พูดว่าแหมเจ้าคุณภูมิเนี่ย สีซอสำสายคันชักสวยกับเพื่อน แต่ว่าเวลาไปเรียนเนี่ยต้องยอท่านหน่อยนะ ยอท่านว่าเก่งอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่คือวันนี้ขอเล่าแบบเปิดอกคงไม่ใช่เป็นการนินทาท่านนะฮะ แต่และอีกท่านหนึ่งที่ที่ได้ข้อมูลก่อนจะมาเป็นลูกศิษย์ท่านคืออาจารย์เจริญใจ คือผมสอบเข้าเรียนคณะอักษรศาสตร์เนี่ยรุ่นเดียวกับ ธิดาของอาจารย์เจริญใจสุนทรวาทีแล้วก็มีเพื่อนพอดีเพื่อนของของลูกสาวอาจารย์เจริญใจเนี่ยก็ รู้จักกับคุณอีทซึ่งเป็นลูกชายท่าน ก็เลย ขอให้ช่วยพามาเป็นลูกศิษย์หน่อยเนี่ยหลายขั้นหลายตอนกว่าได้จะได้มาเป็นลูกศิษย์ท่าน
ตอนนั้นอาจารย์อยู่คณะอักษรศาสตร์จุฬาใช่ไหมฮะฮะ
ครับครับ เสร็จแล้วพอมาเป็นลูกศิษย์ท่านก็ ท่านก็การสอนก็คงไม่มีอะไรพิสดารนะแบบที่ พี่โดมถามมาแล้วคือ ไปเรียนบ่ายๆท่านก็นั่งสอนสักวรรคสองวรรคท่านก็ลงมาเล่นไพ่มั่งมาอะไรมั่งพักผ่อนแล้วเดี๋ยวท่านก็ขึ้นมาต่อ แล้วตอนนั้น ท่านก็คง ไม่ค่อยคุ้นเคยกับผมเท่าไหร่เพราะว่า ท่านไม่ได้ไปสอนที่จุฬาท่านไปสอนที่ปทุมวันฮะ แต่สิ่งที่จะเล่านะและเป็นความประทับใจที่เนี่ยสังคมแบบไทยๆ คือผมตอนนั้นเนี่ยจนนะฮะจนมากบ้านอยู่บ้านพักรถไฟหัวลำโพงไปเรียนที่จุฬาก็เดินไป เสร็จแล้วพอมามาเรียนที่บ้านท่านเนี่ยก็ค่อนข้างลำบากคราวนี้ ลูก ลูกสะใภ้ท่านคนหนึ่งนะฮะยังจำได้ลูกสาว หลานท่านคนนี้เคยสีซอสำสาย มีวันหนึ่งเนี่ยเรียกมาบอกว่าลำบากมากไหมมีตังใช้สอยไหมจะช่วยออกค่าเราเรียน เนี่ยเป็นความประทับใจว่า ครูสมัยก่อนนั้นผูกพันนะ เสร็จแล้วผมนี่ก็เป็นคน อะไรอะ <coughs> ดวงดวงไม่ค่อยดีพอ เรียนกับท่านก็ไม่เท่าไหร่ก็ไม่ค่อยมีเวลานะฮะคราวนี้ พอจบมาก็มาทำงานที่วิทยาลัยนาฏศิลป์
ครับ
ครับ เสร็จแล้วก็ พอดีได้ไปสอนภาษาไทยที่ออสเตรเลียสักสามปีก็ห่างไปแต่ก็นึกถึงท่านเสมอแต่วิธีการที่ แม้จะได้เรียนเป็นส่วนน้อยเทียบกับพี่ดมนะแต่วิธีการที่ที่ประทับใจที่ นอกจากจะเรื่องได้รับความเมตตาจากครอบครัวแล้วนะฮะมีอยู่ครั้งงานไหว้ครู อาจจะเป็นการไหว้ครูเล็กๆเนี่ยไม่เหมือนที่อื่น ก่อนจะไหว้ครูท่านก็เล่าให้ฟังบอกเนี่ยการไหว้ครูเนี่ย เป็นการทำให้ลูกศิษย์ต่างรุ่นเนี่ยมาพบกัน แล้วก็ได้สามัคคีจะได้รู้ว่าเป็นครูเดียวกันจะได้ไม่ไปแข่งขันมีการสอนเสร็จอารัมภบทก่อนที่จะไหว้ครูซึ่งเป็นสิ่งที่ประทับใจนะฮะ
เอ่อเรียนถามอาจารย์ที่แท้ว่าเมื่อตอนนั้นเนี่ยอาจารย์ เรียนต่อขึ้นต้นต่อสอด้วงก่อนใช่ไหมฮะ
ซอด้วงนี่เรียนกับครูองค์การกลิบคลื่นครับ
อ๋อเหรอฮะแล้ว มาเรียนกับท่านคนที่เรียนสอสำสายเลยทีเดียว
เรียนซอสำสายคือขอเล่านิดนึงนะฮะว่าสมัยก่อนการเรียนดนตรีไทยเนี่ยมันเจ็บปวดเก็บตังค์ซื้อซอสำสายมาสีเอง เก็บตังค์ได้สี่พัน ไปที่ร้านดุยบันคุณยายก็ให้ซอมาราคา สี่พันห้าร้อย ลูกบิดเป็นงาไอ อีกห้าร้อยให้ติดไว้ก่อนมาสีเองครับ สีเองคันชักมันก็คงไม่ค่อยถูก สีเองแล้วก็เวลาไปเล่นตามงานนะฮะ ผู้ใหญ่สมัยนั้นแทนที่ให้กำลังใจเหมือนสมัยนี้ด่าเทียบซอยังไม่เป็นเลยเสือกมาสีมาอะไร <laughs> เป็นความเจ็บปวดฮะ เสร็จแล้วพอสีสีเองก่อนจนมาพบท่านเนี่ยถึงต้องมาแก้กันชัก
ครับ
มาแก้กันชัก
นั่นประมาณปีพุทธศักราชเท่าไหร่ฮะ
ก็ประมาณ สองพันห้า ร้อยสาม ห้าร้อยสี่
ครับ
ครับ
ฮะแล้ว
จน
ตอนนั้นอาจารย์อาจารย์จบปีปีไหนฮะ
ผมผมผมจบปีราวศูนย์ศูนย์เจ็ดนะศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์เจ็ดใช่ไหมฮะฮะแล้วอาจารย์ก็ตอนตอนระหว่างที่เรียนอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยอาจารย์มาต่อซอที่บ้าน
มาต่อฮะคราวนี้อยากขอขอเล่าเสริมนะฮะว่า
ฮะ
ตอนที่มามามาต่อซอระหว่างอยู่จุฬาเนี่ยนะฮะท่านจะมีวิทยุคลื่นสั้นที่กรมประชาสัมพันธ์วันอังคารกับกับวันพฤหัส แต่ห้าโมงสี่สิบหรือไงเนี่ยแล้วจนถึงหกโมงสิบนะฮะ ผมก็มีหน้าที่ถ้าจุฬาเลิกเร็วก็นั่งรถบุญพองเบอร์สิบห้ามาแล้วก็นั่งรถรางไปวัดราชา แล้วก็ไปหอบซอด้วงซอสำสายซออะไรแล้วก็ขึ้นรถรางมากับท่านแล้วมาลงที่กรมประชาสัมพันธ์ตอนนั้นครึ่งชั่วโมง
เรียกสะพานเสี้ยว
ครับ
ครับ
ครึ่งชั่วโมงเนี่ยรู้สึกกรมประชาสัมพันธ์จะจ่ายสองร้อยบาทท่านก็จะแจกนักดนตรีลูกวงเนี่ยคนละยี่สิบบาทและผมเนี่ยได้สิบบาทเพราะถือว่าเป็นเป็นลูกศิษย์ แล้วก็การที่ได้มาคลื่นสั้นเนี่ยก็ทำให้มีโอกาสได้พบกับ ลูกเพื่อนๆธรรมศาสตร์ซึ่งตามครูประเวศมาเล่นดนตรีไทยเช่นนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์เป็นต้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
เสร็จแล้วขอเล่าต่ออีกนิดหนึ่งว่าพอวันพฤหัสเนี่ยที่คณะจะมีเรียนวิชาประวัติศาสตร์ไทยถึงห้าโมงเย็น
เออ
ใจก็ร้อนเพราะวิทยุท่านมีห้าโมงสี่สิบจะต้องรีบนั่งรถเมล์อาจารย์ ที่สอนก็ห้าโมงก็ทำท่าหอบตำราแต่ไม่ออกจากห้องสักทีผมก็ใจร้อนอยากจะมาให้ทัน ก็สมัยนั้น สองพันห้าร้อยสี่ ห้าร้อยห้า นั่นการจราจรยังคงไม่วิกฤตนะฮะออกจากจุฬาห้าโมงเนี่ยมาถึงกรมประชาสัมพันธ์นี่ห้าโมงสี่สิบยังได้ ยังยังได้มาสีทันแล้วก็สีซอด้วง สีซอด้วงในวงเพลงที่ได้นะฮะ แล้วก็ยังจำได้ว่าแหมต้องใจแข็งมากๆเพราะครูเทียบท่านเป่าขลุ่ยแล้วเวลาเป่าท่านเลี้ยวไปเลี้ยวมาเนี่ยซอด้วงใจไม่ดีก็ล้มแล้วเวลาเป่าท่านชอบเอาขลุ่ยไปจ่อคนนู้นจ่อคนนี้ท่านสนุกกันนะฮะ <laughs> เนี่ยฮะประสบการณ์ก็ได้รับใช้ท่านเป็นส่วนน้อยเพราะว่า เป็นในบรรดาลูกศิษย์ท่านผมคงจะขี้เหร่กับเพื่อนคือความรู้ที่ได้จากท่านคงน้อยกับเพื่อนแต่ว่าก็จำมานะฮะ
ฮะ
จำมาก็นำมาใช้จนปัจจุบันนี้
แล้วผมเรียนเรียนถามอาจารย์เฉลิมฤทธิ์นะว่าเพลงแรกที่ต่อสาวสามสายกับท่านคือเพลงอะไรฮะ
ก็ที่ต่อเพลงขับไม้บันดอกครับ
ครับ
แล้วแล้วตอนหลัง ท่านก็จะต่อตัดต้นเพลงฉิงให้
ฮะตามธรรมเนียมโบราณเลยนะฮะ
ครับ คราวนี้ผมก็ คงขอเพลงสุรินทร์แต่ไม่ใช่ทางเดี่ยวนะฮะทางธรรมดาอะไร
ครับ
แต่ตอนนั้นเนี่ยบางที คุณออนก็ต่ออยู่แต่คุณออนนี่ได้เปรียบหน่อยคือเอาคุณพ่อไปนั่งอยู่ด้วยบางทีท่านเกรงใจคุณพ่อคุณออนท่านจะได้นั่งสอนยาวกว่าบางทีก็ได้ความรู้จากคุณออนได้ฟังฟัง
ครับ เดี๋ยวถามอาจารย์เฉลิมนิดนะฮะ ในการสอนเนี่ยท่านบอกหรือเปล่าว่า คันชักอย่างนี้เรียกว่าเรียกชื่อว่านั้นเรียกชื่อว่านี้ หรือว่าท่าน
ท่านจะไม่ค่อยพูดส่วนมากจะอ่านอ่านที่ท่านเขียนนะแต่เวลาสอนก็สอนไปเลยแต่จำได้ว่าเหมือนพี่โดมพูดเนี่ยท่านชอบพูดเหน็บเหน็บ
อ๋อ ลอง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 เล่าให้ฟังบ้างสิครับว่าเหน็บยังไง
ก็อย่างนี้ฮะ สีซ้อม ไม่ได้เรื่องไม่ได้อะไร เสร็จแล้วก็ ผมก็บาปวันนี้จะมาถ่ายบาปคือ ผมมีครูสองท่านลักษณะจะต่างกันเลยถ้าครูองค์การองค์การนะฮะไปเล่นวิทยุถ้าผิดปั๊บท่านจะเงียบ แล้วผมนี่กลัวกลัวท่าน ผิดปั๊บท่านเงียบให้สีซอด้วงเราก็สีถ้าผิดแล้วท่านเฉยแต่อาจารย์ท่านเจ้าคุณเนี่ยท่านบ่นบ่นเก่ง บ่นแล้วผมแอบมาพูดกันเอารัดเรียกท่านลับหลังว่าครูบ่น เนี่ยวันนี้มาขอสารภาพบาปนะฮะคือท่านบ่น สายที่ท่านใช้สีซอสามสายก็ต้องสายที่ คุณพ่อประเมศทำคือนางสนิทบรรเลงการนะจะเป็นสายสีขาวๆและนิ่มๆและสายดุยบันเนี่ยจะสีออกเหลืองๆและแข็งๆพอสายขาดทีสายที่พ่อประเมศทำไว้หมดเนี่ยหมดก็เลิกเล่นแล้ว สายดีของดีๆไม่มีแล้วหมดแล้ว สายดุยบันท่านไม่ชอบเนี่ยท่านจะสอนไปบ่นไปอะไรอย่างนี้นะแล้วบางทีท่านก็ ผมก็คนไม่ดีนะฮะพอเป็นบ้างเนี่ยบางทีพี่สุจิตก็เอามาออกโทรทัศน์มั่งอะไรมั่งหาตังค์ ก็ไม่ได้มาขออนุญาตก่อนท่านก็อาจจะไม่ค่อยชอบและอาจจะไปสีถูกๆผิดๆเปิ่นๆอะไรเงี้ยบางทีท่านก็เหน็บแนมบ้างอะไรบ้าง เนี่ยฮะ สมัยที่ที่ที่เล่านอกเรื่องเนี่ยขอความกรุณาอยากให้ให้กำลังใจว่าสมัยนี้เนี่ยเรียนดนตรีง่ายกว่าสมัยก่อน มีครูมอบให้ทั้งนั้นเลย ผมเรียนมาครูไม่เคยเอาซอแบกมาให้สีแต่เวลาผมเป็นครูเนี่ยแบกซอไปให้ลูกศิษย์สี ซึ่งซึ่งเดียจริงๆฮะ ทำซอหักซออะไรก็ก้มหน้าก้มตาซ่อมไปแต่สมัยก่อนเนี่ยต้องไปไปรับใช้แต่พอดีบ้านอาจารย์เจ้าคุณเนี่ยท่าน มีสมาชิกแยะไม่ได้ไปรับใช้อะไรแต่อย่างบ้านครูองค์การนี่ไปถึงเห็นบ้านท่านรกก็เลยต้องไปเช็ดบ้าน เช็ดบ้านได้โหนหนึ่งภรรยาก็เลยต้องให้เช็ดเป็นประจำฮะต้อง
ฮะนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดานะต้องขอบขอบพระคุณอาจารย์ก็ให้ความเข้าใจความรู้ผู้น้องๆที่ยังอายุน้อยๆอยู่เนี่ยนะฮะโปรดทราบไปด้วยว่าการเรียนดนตรีสมัยก่อนนี่ต้อง ต้องเอาบ่าเข้าไปแบกไปหามากทีเดียวนะฮะ พูดถึงเรื่องคำพูดของครูที่กระแนะกระแหนเราเนี่ยนะครับ มีแทบจะทุกคนนะฮะเพราะท่านเป็นศิลปิน ถ้าเผื่อว่าผมเนี่ยอายุไปยังถึงถึงแปดสิบเก้าสิบเมื่อไหร่เนี่ยผมจะขุดไอ้คำกระแนะกระแหนของครูโบราณมาเขียนให้สักเล่มหนึ่งนะฮะ มีอยู่มากมายทีเดียวฮะซอแต่ละคันหรือนักสีซอแต่ละคนแต่ละคนนี่มีวิธีกันแนะกระแหนต่างกันเยอะเอาไว้ร้อยปีครูเทวาประสิทธิ์ไว้ก็คุยอีกที